สถิติการใช้งาน ระบบจะแสดงสถิติการใช้งานระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ให้เจ้าหน้าที่ทราบ โดยเจ้าหน้าที่ต้องระบุเงื่อนไขการออกรายงานเป็นช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่ต้องการ ในที่นี้เราเลือกช่วงเวลาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกสาม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกสาม เลือกประเภทหนังสือทั่วไป และให้ระบบแสดงรายงาน ระบบจะทำการแสดงรายงานจำนวนสองหน้า ด้านซ้ายจะเป็นหน่วยงาน ได้แก่สำนักวิจัย สำนักพัฒนา สำนักยุทธศาสตร์และแผน อุทยานหลวงราชพฤกษ์ และตรวจสอบภายใน ด้านบนจะเป็นทะเบียน หนังสือลงรับ หนังสือลับภายใน หนังสือลับภายนอก หนังสือส่งภายใน และหนังสือส่งภายนอก หากเจ้าหน้าที่ต้องการคลิกดูหน้าสอง สามารถคลิกได้ที่ลูกศรถัดไป ระบบก็จะแสดงหน้าสองค่ะ เจ้าหน้าที่สามารถเลือกบันทึกรายงานเป็นไฟล์ Excel ไฟล์ พี ดี เอฟ หรือไฟล์ Word ได้ค่ะ ในที่นี้นะคะ เดี๋ยวเราลองให้ระบบบันทึกไฟล์เป็น พี ดี เอฟ ค่ะ หลังจากนั้นแสดงไฟล์เป็น พี ดี เอฟ นี่คือไฟล์ พี ดี เอฟ ที่ระบบได้ทำการรายงานออกมาให้เรานะคะ เจ้าหน้าที่สามารถเลือกใช้เป็นข้อมูลเพื่อเก็บบันทึกไว้เป็นส่วนตัวได้เลยค่ะ